สวัสดียามเช้าค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเช้านี้นะคะพี่แรมก็พาเพื่อนๆมาชมสวนแตงนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ สวนแตงของเราก็มีการเก็บผลออกไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลเล็กๆนะคะ นี่เขาก็กำลังออกผลเยอะเลยนะคะ เช้านี้น้องชายของพี่แรมก็กำลังปั่นน้ำเพื่อที่จะ ให้น้ำนะคะมาลดที่สวน แตงนะคะ นี่บรรยากาศตามนี้เลยนะคะ นี่ผลของเขาก็กำลังโตนะคะ นี่จะสังเกตด้านในนะคะ นี่ ผลของเขากำลังหย่อนเยอะเลยนะคะ เช้าๆแบบนี้นะคะ หลังจากที่เก็บแตงออกมาแล้วนะคะ น้องชายก็จะมาปั่นน้ำ ทุกๆวันนะคะ ช่วงนี้คือต้องให้น้ำทุกวันนะคะ จะต้องให้ดินชุ่มน้ำชุ่มนะคะ ผลแตงก็จะออกมาดก ให้พวกเราได้เก็บแบบนี้นะคะ นี่เยอะเลย ในช่วงนี้คือเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ ในช่วงนี้คือเยอะมากๆนะคะ นี่ ผลแตงนะคะ ก็หลังจากปลูกแล้วนะคะ ก็ประมาณ สามสิบ วันนะ ก็จะได้เก็บผล สามสิบถึงสามสิบห้า วันประมาณนี้ค่ะ ก็ได้เก็บผลแล้วนะคะ นี่ กำลังโตเลยนะคะ นี่ โอ้โห ฝั่งนี้เป็นไง เป็นไงไปดูกันนะคะ นี่ตามนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห ตามนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเก็บทุกๆวันนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็เก็บทุกวันนะคะ อันนี้ก็ปลูกไม่เยอะนะคะ ประมาณสิบกว่าแถวเองนะคะ ถ้าเราไม่ให้น้ำช่วงเนี้ยก็คือ ถ้าให้ขาดน้ำช่วงนี้ไม่ได้เลยนะเพื่อนๆ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญมากเลย น้ำแล้วก็ปุ๋ย ปุ๋ยเนี่ยก็คือต้องให้ให้สองวันเว้นนะคะ นี่ เราก็ให้ปุ๋ยทางสายน้ำหยดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร่องร่องแปลงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าคลุมแปลงนะคะ น้ำก็จะผ่านมาตามท่อนี้นะคะ เมื่อเขาปั่นน้ำขึ้นมาน้ำก็จะผ่านตามท่อ แต่ละท่อเขาก็จะมีสายน้ำหยดอยู่ตรงกลางระหว่างแปลงนะคะ อืม ค่ะนี้แปลงที่สองนะคะ เขาก็จะทำกระโจมนะคะ ทำเป็นซุ้ม แล้วก็เอาตะข่ายนะคะ มา มา มาเอาตะข่ายมา นี่ เอามาวางไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆหลายท่านนะคะ ถามพี่แรมว่า ไม่ได้ปลูกแตงกวาแล้วเหรอ ไม่ได้ปลูกแตงร้านแล้วเหรอคะ พี่แรมก็มาอัปเดตให้ชมกันแล้วนะคะว่าช่วงนี้ก็ยังมีการปลูกอย่างต่อเนื่องนะคะ นี่มาดูผล สดๆกันเลยนะคะ นี่ โอ้ น้ำก็กำลังมานะคะ ในช่วงนี้จะได้ยินเสียงน้ำไหลแล้วนะคะ นี่ นี่นะคะ ตรงนี้ก็ได้มีการเปิดท่อน้ำแล้วเนาะนี่นะคะ นี่ก็จะเป็น วาล์วในการเปิดปิดน้ำนะคะ นี่ค่ะ สังเกตได้ว่า เนี่ยในแปลงแต่ละแปลงน่ะเขาจะมีความชุ่มของน้ำอยู่นะคะ นี่ค่ะ นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะอืมแต่ละซุ้มนี่สวยมาก อันนี้คือแตงที่เราเก็บแล้วนะคะ แล้วก็จะมาใส่กระโจมไว้ตรงนี้นะคะ ค่ะ ในทุกๆเช้านะคะก็ จะมาดูแปลงนะคะ ตรงกลางตรงกลางนี้นะคะก็คือจะไม่ให้มีเศษหญ้าเลยนะคะ ถ้ามีหญ้าเนี่ยก็คือเขาจะนำพวกเชื้อโรคเชื้อรานะคะ มาสู่ต้นแตงนะคะ เพราะฉะนั้น พื้นที่ในแปลง แปลงของแตงนะก็คือพยายามเราจะพยายามไม่ให้มีเศษหญ้าเลยนะคะ เพราะว่าถ้ามีเศษหญ้าแล้วโอ้โหเชื้อโรคเชื้อรามากันเยอะแล้วก็ดูแลยากนะคะ อืม แต่ละซุ้มแต่ละซุ้มก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพี่แรมก็พาเพื่อนๆมาชมสวนแตงนะคะ แล้วก็มาอัปเดต การปลูกแตงให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะคะสำหรับคลิปนี้พี่แรมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ยังติดตามรับชมพี่แรม LadyBanna เหมือนเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ